ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องทางนะคะ ไม่ใช่ทางใครทางมันนะคะ เป็นทางเข้าออกโชว์รูมค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้เราเปลี่ยนทางเข้าออกโชว์รูมใหม่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าเป็นทางไหน เนื่องจากลูกค้าถามมาเยอะมากว่า เออทำไมโชว์รูมปิด ผ่านไปทีไรก็ปิดทุกที ไม่ได้ปิดนะคะ เพียงแต่ว่าเขาทำทางเข้าใหม่ แล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้ทางเข้าทางเก่าที่เราคุ้นเคย เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ อันนี้ค่ะทางใช้ทางเข้าอันนี้นะคะ ทางเข้าออกอันนี้ตอนนี้เราไม่ได้ใช้นะคะ เราไม่ได้ใช้แล้ว อ่าแล้วก็เราจะไปเข้าทางเข้าอีกทางหนึ่งค่ะ นี่ค่ะเรามาใช้ทางนี้นะคะ ลูกค้าที่ที่ผ่านไปผ่านมานะคะ จะเป็นลูกค้าเก่าของเรานะคะ เรามาใช้เป็นทางเข้าทางนี้นะคะ เป็นทางเข้าแรกอะค่ะ อ่าก่อนก่อนที่จะถึงทางทางเข้าอันเก่านะคะ เราเข้าทางนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ จะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะอยู่ตรงข้ามปั๊มปตทเลย เข้ามาก็เลี้ยวเข้ามาทางนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีป้ายบอกนะคะ เนี่ยค่ะ เลี้ยวเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็เข้าไปด้านนี้ได้เลยค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ จากที่ได้แจ้งไปเมื่อกี้นะคะ ฝากบอกลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ที่เป็นลูกค้าเก่าของเราที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ฝากบอกไปทางเพจ อีซูซุของพรชนก หรือไม่ก็ทาง TikTok ของพรชนกด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาโชว์รูมไม่ได้ปิดนะคะ เพียงแต่ว่าตามหลักฮวงจุ้ยค่ะ คงเขาก็จะต้องแบบว่ามีสายมูสายอะไรเข้ามานิดนึง ของเราก็เป็นเหมือนกันนะคะ เพื่ออะไรอะไรเขาก็จะดีขึ้นนะคะ ก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ